กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอาร์ตปืนลมนี่คือคลิปที่ผมทดสอบการเล่นเกมหลังจากได้คอมมาใหม่แต่ว่าเสือกได้ที่1ก็เลยไม่อยากลบคลิปทิ้งก็อยากเอามาโชว์กัน <laughs> เอาละครับสังเกตได้ว่าแถบข้างบนจะยังเขียนอยู่ว่า www.bandicam.com ก็คือผมแม่งลงโปรแกรมเสร็จลืม activate ไงแล้วตั้งค่าโปรแกรมอัดอะไรก็ไม่ได้ตั้งให้เป็น60 fps ก็เลยเป็น30 เฟรมธรรมดาก็ดูได้นะครับผมว่าหนุกดีก็ดูกันไปแล้วกัน แทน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 ตื่นตื่นตื่น ไอ้ มึงไม่ landing บนหลังคา มึงจะโดดลงมาทำไมเนี่ยแม่งเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเอาละครับตอนนี้ผมอยู่ในเกมBattle playerunknown's battlegrounds <laughs> ภาพสวยจัง ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โหไซก้ากระเป๋าจัดมา กระสุนด้วย reload ก่อน เยี่ยมว่ะมีอะไรอีก หมวกกันน็อกปืนสั้นว่ะ9 มมจัดมา เดี๋ยวกูใส่เสื้อแขนยาวแล้วทำไมมันโผล่มาเป็นเสื้อแขนสั้น What the fuck อะไรเนี่ยใส่ลูกซอง ที่แต่งปืนได้ด้วยเหรอเฮ้ยแจ่มว่ะ เดี๋ยวผมขอดูการตั้งค่าปุ่มก่อนนะครับ เรียกได้ว่าไม่เคยเล่นหำอะไรเลยนะครับสำหรับเกมนี้คุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นมากแต่ว่าคอมเก่าผมมันไม่ไหวมันแหลกนี่ได้คอมใหม่แล้วก็ลองจัดกันสักหน่อย เสียงเปิดประตูนะฮะ กูได้ยิน อุดนี่ สองนัดเป้งๆ จัดกันแจมแม็กปืนสั้น กล้องกระเป๋าใส่กระเป๋าดิ เอาใส่อยู่แล้วนะฮะ กระสุนลูกซอง ลูกซองเอาก็ลูกซองเหมือนกันอีก กางเกงใส่ดิใส่ยังไงวะอ๋อต้องลากมาที่ตัวนะฮะ ผมขอแคมป์อยู่ที่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน คนหรือเปล่าวะเนี่ยอันนั้นคนหรือเปล่า ฮัลโหล เอาไอ้เหี้ยพุ่มไม้ <laughs> พุ่มไม้ ผมได้ยินเสียงอยู่ในบ้านฮะ อยู่ด้านซ้ายครับ มันอยู่ด้านซ้าย ไอ้สัส ไซก้าโคตรมันโคตรรัวมากดีฮะ มากดีฮะดีมากฮะ เสียงเครื่องบินเหรอ มีเครื่องบินด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรแจ่ม เราต้องไปหาเครื่องบินได้ที่ไหนเจอคนฮะ อยากขับเครื่องบิน ไอ้เหี้ย รัวเกินยิงไม่โดนเอ้ยโดน เลือดพุ่งปิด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 อย่า3 คิวแล้วเว้ย3 คิวเฉยเลย รถขับได้ไหม มีคนอยู่ชั้นบนนะครับดังกึกกึกกึกอยู่ อะไรอะ ระเบิดลงเราอยู่ในเขตระเบิดเลยฮะมันมีสีแดงๆในแผนที่ชิบหายกูต้องเข้าบ้าน แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันกึกกึกอยู่ข้างบนน่ะ ตรงนี้น่าจะมีคนเก็บของไปหมดแล้วฮะประตูแม่งเปิดไว้ทุกบานเลย ระเบิดแม่งดังชิบหายกูไม่ได้ยิน เฮ้ยเห็นหัวเห็นหัวมาตั้งติดนัสตา ไม่ได้แดกกูโอ้โหยิงไอ้นี่ตายปุ๊บแม่งระเบิดเงียบพอดี เก็บของหน่อยนะจ๊ะ เมื่อกี้มันเอาปืนกลยิงผมอะ แม่งหายไปครึ่งหลอดอย่างไวเลยเมื่อกี้ ใครมา ได้ยินวิ่งเข้าบ้านมาแล้ว อยู่ด้านซ้ายเนี่ย ไอ้เหี้ยหัวบังหัวบังกูยิงไม่โดน ไอ้สัตว์ ชิบหายเลยเว้ย หัวแม่งบังยิงไม่ได้ อยู่ไหน ในส้วมในส้วมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้กูลืมปรับ auto กูลืมปรับ auto แม่งลืมปรับ auto <laughs> เฮ้ยเราอยู่ในเขตพอดีฮะ เราไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนแล้วเราก็แคมป์อยู่ตรงนี้สักพักใหญ่ๆยาวๆ ซึ่ง ได้ยินเสียงคนว่ะ ปิดประตูไว้ก่อนแล้วกันครับมันเข้ามาเราจะได้ยิน ผมขอไปดักรอชั้นบนแล้วก็นอนรออย่างชิวๆจะมีใครมาหรือเปล่าดูแผนที่ก่อนไหมอย่ามาหาฉันนะเธอฉันเหลือฉันจะไม่ได้ไม่มีใครมาเนาะดูแผนที่อย่างชิวๆวงเริ่มบีบเข้ามาแล้วครับ เจอใครหรือเปล่า เสียงเปิดประตูครับ เหยื่อมาแล้ว อยู่ๆก็เอาของมาให้กินอย่างนิ่มๆเราไม่ต้องเดินหาของเลยฮะแม่งเก็บจากซากศพเนี่ย <laughs> เมื่อกี้แม่งยิงแล้วหัวบังผมต้อง ปรับเทคนิคใหม่แล้วโอ้ ไม่ได้แดกกูไซก้ากูนี่บึ้งบึ้งดิ้น วงบีบไปด้านนู้นครับผมต้องออกวิ่งแล้วล่ะ ซึ่งเมื่อกี้บ้านหลังนู้นมีคนยิงกันนะครับทางทิศเหนือ ไม่มีเนาะโอเค เฮ้ย ตายดิตาย เราใส่เก็บเสียงมันไม่รู้เหรอว่าเราอยู่นี่ ดังซะขนาดนั้น8 คิวแล้วฮะ โอเคทางเคลียร์ผม ไปดักอยู่ในขอบวงก่อนแล้วเชี่ย อะไรอะปืนอะไรดังปึ้งปึ้งแม่งลั่นเขาเลยอะมีสไนด้วยเหรอ กระสุนแม่งเฉียวหลังเลยฟิวฟิว กลัวมันตามตูดมามากอะ ผมต้องไปดักอยู่ในวงนะฮะรอ มีซากศพอยู่ แล้วเจอแต่ซากศพแล้วคนยิงอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้ว่าไอ้เมื่อกี้มันวิ่งหนีอะไรมันวิ่งออกจากวงมาทำไมไอ้ที่ผมยิงตายตัวเมื่อกี้ มันวิ่งย้อนวงมาวะหรือมันหนีอะไรวะชิบหายแล้วผม เฮ้ยเฮ้ย โอ้คนอุ้ยมันเล็งอยู่ด้วยมันเล็งอยู่ด้วย เฮียเฮียปืนดีดปืน ใส่เก็บเสียงและดีดมากผมยิงไม่ค่อยได้เลย ออกไปดิ เอาไงดีวะ เติมเลือดทันไหมเนี่ย7 วิเลยเหรอ เชี่ย เอาโอ้กดผิดได้เริ่มใหม่เลย ชิบหายแล้วครับวงบีบมาแล้ววงสีฟ้าๆเนี่ย ถ้าเราโดนเลือดเราจะลดใช่ไหมครับ ไอ้นั่นหายไปไหนหลังต้นไม้อะ ไม่รู้แล้วกู ออกจากวงกันแล้วกันมีรถอยู่เราไม่ขับฮะ แม่งเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ไหน ผมว่าผม หมอบใน ทุ่งข้าวโพดทุ่งข้าวนี่ก่อนแล้วกัน โอเควงบีบถึงตรงนี้นะครับ ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอะ ไอที่มันยิงกับผมเมื่อกี้ ชิบหายแล้วฮะ ระแวงหลังเนี่ย ไม่เป็นไรเว้ยกดผิดกดผิด ผมค่อยๆคานไปแล้วกันนะครับผมจะใช้เทคนิค อยู่ตามขอบวงไว้มันจะได้ไม่มีใครมาตุยหลังเรา ทำไมมันเติมเลือดได้ไม่สุดวะเมดคิดมันขึ้นแค่นั้นเองเหรอ เดี๋ยว เราเดินแล้วอ๋อเดินไม่ได้นะครับตอนเพิ่มเลือดแม่งโคตรนูบเลย บอกแล้วไม่เคยเล่นเอา ระเบิด ผมว่าอู้เหลือ8 คนเองเหรอ เดี๋ยวนี้ผมเดินเล่นโง่ๆนิดแม่งเหลือกัน8 คนจาก100เนี่ยนะ โอ้ย มีการยิงกันเกิดขึ้นเหลือ7 คนแล้วครับผมว่าไอ้คนที่เหลือเนี่ยมันก็ คานหมอบๆเหมือนผมนี่แหละ <laughs> อยู่แถวในทุ่งนี่แหละไม่แน่บางทีอาจคานไปจะจ้าเออยู่ตรงหน้าเลยก็ได้ ค่อยๆไปครับอีตื่นเต้นว่ะ กะมาลองเกมเฉยๆนะเนี่ยแม่งอัดไปด้วย อันดับ7ว่ะ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไออาร์ตเอ้ย ปล่อยเขายิงกันไปฮะปล่อยเขายิงกันไปเราจะเป็นสายหลอยรอเหลือ2 ตัวเราค่อยออกไปยิง <laughs> แม่งโคตรชั่วเลย ผมจะไปอยู่ขอบวงจนกว่ามันจะบีบมาอีกทีนะฮะชิบหายมันเริ่มบีบแล้ว อยู่โดนตูดผมไหมเนี่ย เร็วอุ้ยตรงนี้หญ้าไม่มี อย่างโล่งเลย อย่าเห็นกู โอเคครับอยู่ในวงแล้ว ค่อยๆไปวงต่อไปเรื่อยๆครับ ที่มันยิงกันด้านซ้ายเต็มเลยอะ เราอยู่ขวาของเราดีแล้วครับเราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับเขา Yeah baby มันเรียกได้ว่าไม่มี กำบังอะไรให้เลยนะเนี่ยคือสายหมอบอะนะครับ เป็นเด็กแว้นเลยเนี่ยนั่น เขาปาควันเขาอาจจะบังตัวเองแล้วก็วิ่งเปลี่ยนที่อยู่ก็ได้ครับ เราไม่สนใจ เราอยู่ขอบของเราดีแล้ว เฮ้ย ไหนอะ อยู่ในพุ่มไม้เอ้าอุ๊ยมีคนคานด้านหน้าผมอะ เห็นกระเป๋ามันอะ โดนไหมเนี่ย โดนดิ อ่ะไอ้เหี้ยคานมาตายตรงหน้าพอดี ไอ้ในพุ่มไม้ฮะเห็นละในพุ่มไม้ มาดิมา ไปไหนไปไหนเอ้ย9 คิว 9 คิวเว้ย ด้วยพลังของใส่เก็บเสียงเนี่ยไม่มีใครรู้ตำแหน่งเรา ค่อยๆไปฮะ โอ้ผมต้อง เพ่งตามากอะเมื่อกี้แม่งเกือบไม่เห็นอะเห็นกระเป๋ามันนะครับ เห็นกระเป๋ากับด้ามปืนที่มันโผล่ย่าขึ้นมาทุ่นดุนดำๆเฮ้ย เห็นแล้วฮะ อยู่ด้านซ้ายเนี่ย เหลือ3คนแล้วเว้ยเหลือ3คนแล้วโอ้เหี้ยคานข้ามถนนด้วยอย่างโล่ง อย่าเห็นกู โอเคครับจะถึงในวงแล้วจะถึงในวงแล้ว รอวงบีบมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเองงั้นนะ มันเป็นสไตล์ วงบีบมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนอยู่อะ โอ้ รถโคตรเยอะเลยฮะ ผมว่าผมไปอยู่ในพุ่มไม้ดีไหมเหมือนไอตัวเมื่อกี้แม่งโคตรเนียนอะไป นั่งอยู่ตรงพุ่มไม้ไม่มีใครเห็นด้วย หมอบนี่เรายิงเขายากไหมฮะ เวลาเราจะยิงเนี่ยเราต้องลุกยิงไงเวลาเราหมอบ ถ้าเรานั่งอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยเราโผล่ไปยิงได้เลย ค่อยๆไปเมื่อกี้แม่งปาระเบิดใส่กันแล้วอะ รอมันฆ่ากันแล้วกันนะ <laughs> เราจะได้หลอยตัวสุดท้าย ยิงกันไป ตรงนี้เป็นถนนอีกแล้วอะเรา เอาเหลือ2คนเหลือ2คนแล้วเว้ย ถ้าผมฆ่ามันได้ผมจะได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ผมว่าผมต้องคานข้ามถนนอะเพราะว่าวงต่อไป มันบีบไปฟากนู้นน่ะไอ้เวรเอ้ย เฮ้ยผมว่าผมเห็นว่ะ ขอบขวาเห็นมันยุกยิกอยู่เห็นด้ามปืนใช่ไหมวะน่ะ ผมว่าใช่ว่ะผมว่าใช่ อ้าวว้าวเอ้ยควายมึงคานไปเก็บของทำหำอะไรนี่เสร็จกูเลยเสร็จน้องอาร์ต 10 kill ที่1ดูได้ตังค์เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ ซื้อปืนได้เลยเหรอไม่รู้นะครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาเกมอะไรอื่นๆมาเล่นให้ได้ดูกันนะครับ เกี่ยวกับเกมยิงปืนนี่แหละ บ๊ายบาย